เวลาที่คุณจะซื้อที่ดินนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยที่คุณจะต้องดูนะ คุณอย่าเทียบแค่ราคา ให้คุณมองถึงผังเมืองข้อกฎหมายด้วย เพราะว่ามันมีหลายทำเลเลยนะครับ ที่ทำเลที่ติดกัน หรือทำเลที่ใกล้กันเนี่ยบนถนนเส้นเดียวกันครับ แต่ประโยชน์ใช้สอยในการสร้างแตกต่างกัน เพราะว่าตามกฎหมายในการก่อสร้างของเมืองไทยถูกกำหนดครับ ด้วยผังเมืองบริเวณนี้ครับ คุณเห็นไฟแดงนี้ไหม ตรงนู้นเป็นสี่แยกนะครับที่มีไฟแดง ข้ามมาฝั่งเนี้ยทั้งหมดอะ ทั้งหมดนะฮะ คือผังเมืองสีเขียวลายครับกหนึ่ง มันมีข้อจำกัดนะครับในการก่อสร้างถ้าคุณจะสร้างบ้านเดี่ยวอยู่เองครับอันนี้คือคุณสามารถที่จะทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะสร้างเชิงพาณิชย์ คุณจะสร้างคอนโดมิเนียม จะสร้างโรงแรมครับหรือแม้กระทั่งโครงการทาวน์โฮมจัดสรรเนี่ยตามผังเมืองนะครับไม่สามารถที่จะทำได้ แต่คุณเห็นถัดไปตรงนู้นไหมครับ ถัดออกไปเป็นผังเมืองสีส้มย6ครับห่างจากตรงที่ผมยืนเนี่ยประมาณ 400 เมตรได้ สามารถสร้างได้เกือบหมดนะครับคอนโดได้โรงแรมได้ หอพักได้จัดสรรได้ เพราะฉะนั้นครับเวลาที่คุณจะดูที่ครับ คุณจะต้องดูในเรื่องของประโยชน์ใช้สอย ว่าคุณต้องการที่ดินแปลงเนี่ยไปทำอะไร แล้วอย่าลืมนะครับ เช็คข้อกฎหมายด้วย อย่าดูแค่ข้างเคียงว่าข้างเคียงทำได้ แล้วคุณจะต้องทำได้ครับ เพราะผังเมืองบางทีมันก็มีการเปลี่ยนข้อกฎหมายครับ